เดี๋ยวต้องเช็ค ใจนี้ก่อนนะมามาแล้วนี่
โอเคครับ ก็สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ Aurora Facebook Live นะครับ ก็ทุกวันพุธนะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นอีกสัปดาห์หนึ่งที่ถือว่าตื่นเต้นมากๆทีเดียวนะครับ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเลย คือราคาทองเนี่ยก็ขึ้นตลอดทุกสัปดาห์เลยติดๆกันมาจน กลายเป็นเรื่องปกติแล้วที่จะปิดบวกนะครับในสัปดาห์
อืม
แต่ว่า <coughs> ที่น่าจะเป็นประเด็นที่สุดก็คือการขึ้นทำจุดสูงสุด นะครับในประวัติการของตัวตลาดทองนะครับหลังจากที่ต่าง
อืม
ลุ้นกันนะครับว่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เนี่ยจะผ่านไปได้หรือเปล่าคือสุดท้ายก็ผ่านไปได้แล้วก็ผ่านไปได้ง่ายๆด้วยนะครับ
อืม ผ่านเฉยๆเลยอืม
จนราคาขึ้นไปทำจุดสูงสุดเนอะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับตัวเลขกลมๆนะครับแล้วก็
ครับ อืม
เทลงมาเลยนะครับเมื่อวาน
อืม
ซึ่งเราจะเริ่มเห็นการ ความผันผวนที่เกิดขึ้นในในวันในลักษณะแบบนี้เนี่ย ในช่วงเวลาที่ตลาดเนี่ยมันขึ้นค่อนข้างเยอะ ซึ่ง มันไม่ได้เห็นเนี่ยมานานมากๆแล้ว
อืม
นะครับ มันทำให้ย้อนกลับไปถึงบรรยากาศแถวๆปี สองพันสิบเอ็ด อีกครั้ง สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด ที่การขยับขึ้นทีละ สี่ห้าสิบ เหรียญเนี่ยหรือ แปดเก้าสิบ เหรียญเนี่ยคือเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในวัน
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการเทรดเนี่ย มันก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนไป
อืม
นะครับ ซึ่งก็เปลี่ยนแปลงไปตาม <coughs> ความผันผวนของตัวราคา คือจะใช้วิธีการเดิมๆที่เฮ้ยขยับเกาะวันหนึ่งเนี่ยยี่สิบเหรียญเนี่ยบางทีก็ไม่ถึงด้วยซ้ำไปนะครับ
อืมอืม
อาจจะไม่ได้ต่อไปเพราะราคาเนี่ยค่อนข้าง เคลื่อนไหวรุนแรงพอสมควร
อืม
นะครับ โดยที่ปัจจัยพื้นฐานจริงเนี่ย ถัดจากวันพุธที่แล้วจนมาถึงวันนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมด้วยซ้ำไป
อืม
นะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย แต่ว่าเราจะเห็นว่าในตลาดเนี่ยเราจะเจอแต่เรื่องที่เป็นข่าวดีสำหรับตลาดทองคำเนี่ยตลอดเวลา
อืม
นะครับ อันนี้ก็สามารถหาอ่านกันได้อยู่แล้ว มันก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจ แต่ว่าข้อสังเกตที่ให้ไว้ก็คือ ในสถานการณ์แบบนี้ คือมองไปทางไหนเนี่ยก็มีแต่ข่าวบวก มันไม่มีข่าวลบเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆอาจจะเป็นคำถามที่ อาจจะกลับไปว่าจริงๆเนี่ยการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำเนี่ยพอได้รับปัจจัยบวกจากปัจจัยนู่นนั่นนี้จริงๆหรือเปล่า หรือจริงๆเนี่ยราคามันขึ้นมาแล้วคือ ตลาดเองเนี่ยหรือเราทุกคนเนี่ยก็พยายามไปเฟ้นหาว่าอะไรที่ทำให้ ราคาเนี่ยมันสามารถบวกขึ้นมาได้
อืม
มันก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย อะไรเป็นสาเหตุของอะไรกันแน่
อืม
ดูเหมือน ปนเปกันไปหมดนะครับแต่
อืม
โดยรวมเนี่ยราคาเนี่ยมันขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้ ความระมัดระวังนิดนึงเพราะอย่างที่บอกเนอะเราเริ่มได้บรรยากาศเหมือนสมัยปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด อีกแล้ว
อืม
ตรงนี้ก็อาจจะเป็นเป็นเป็นจุดที่อาจจะต้อง ระมัดระวังดีกว่า
อืม
นะครับทีนี้เรื่องราคาเป็นยังไงเดี๋ยวส่งต่อให้คุณกันน่าน่าจะสะดวกกว่า
ก็ ครับเดี๋ยวราคามันทำ new high ไปแล้วคือแบบ all time high ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือทะลุมานะครับอันนี้คือราคา ผมให้ดูก่อนเนาะ ครับอันนี้คือราคาเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะครับนะเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ นะก็ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับตอนนี้คือทะลุมาแบบ คือทะลุขึ้นมาเฉยๆเลย ไม่ได้แบบมีเทคมีอะไรเลยก็คือผ่านแนวต้านนี้ขึ้นไปเลยนะฮะ แล้วก็คำถามเนี่ยตอนนี้ก็จะมีอยู่เยอะว่าแบบ คือมันยังซื้อได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออคืออันนี้เป็นคำถาม
คำถามฮิตสุดๆอะนะครับ
หมายเลขหนึ่งเลยที่
อืม
เราจะถูกถามทุกช่องทางเลยว่า
อืม
ราคาขึ้นมาขนาดนี้ซื้อได้เปล่าเพราะว่าบางที่เนี่ยคือเขาก็มองว่าราคาสูงไปแล้วบางที่เขาก็ให้
อืม
follow คือ
อืม
ในขณะที่ความผันผวนในวันเนี่ยมันค่อนข้างเยอะมันก็เกิดอาการไม่มั่นใจแล้วว่าเฮ้ยเข้าไปซื้อเนี่ยจะโดนไหมแล้วโดนเนี่ยจะโดนหนักหรือเปล่า
อืม ครับ ครับมันขึ้นมาจากอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเราคุยกันเนี่ย
ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ
พันแปดร้อยห้าสิบนะครับตอนนี้
นิดๆประมาณนี้ครับ
ตอนนี้
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ
เออตอนนี้ขึ้นมาพันคือล่าสุดอะก็คือมันขึ้นมาถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบอะนะขึ้นมาร้อยกว่าเหรียญนะแป๊บเดียว
พันเก้าร้อยแปดสิบก็คือเมื่อวานเลย
เออพันเก้าร้อยแปดสิบนะครับ
นะครับ
ก็คือขึ้นมาค่อนข้าง แบบเยอะมากคราวนี้ถามว่าซื้อได้ไหมตอนนี้ถ้าให้ recommend อ่ะก็คงต้อง recommend buy อยู่นะแต่ว่ามัน เอ่อเราคงใช้วิธีการเดิมก็คือเราต้องยกตัว stop loss ขึ้นมานะครับนะเรายังคงแบบเรา recommend buy แบบทุกครั้งอ่ะที่คุยนะฮะคราวนี้ก็เลยพอดีว่ายังไม่เห็นแรงเทคแรงๆเทคไม่ถึงแรงยังไม่เห็นแรงขาย นะครับถ้ายังไม่มีแรงขายแรงๆมากพอเนี่ยมันจะยังไม่สามารถทำให้ราคาทองคำเนี่ยมันม้วนกลับได้นะครับเพราะฉะนั้น คือถ้าเกิดใครที่จะขายแบบขายลอยๆขายอะไรไว้อย่างเงี้ยแล้วรอกลับไปซื้อนี่ก็ มันก็ยังน่ากลัวอยู่นะครับอืม
อย่างเมื่อวานเรียกเยอะไหมครับการ
ร้อย
เทคของเมื่อวานประมาณแปดสิบเนอะเมื่อวาน
ร้อยเหรียญเนี่ย ครับประมาณ แปดเจ็ดแปดสิบ เหรียญนะคือสมมุติว่าผมยกตัวอย่างนะครับผมจะก็จะคุยกับลูกค้าประมาณประมาณนี้เหมือนกันว่าเราลองมาดูเมื่อปี สองพัน สิบเอ็ด กันนิดนึงนะครับเพราะว่ามันก็คล้ายๆกัน ตอนนั้นน่ะระหว่างทางเนี่ยก็มีแรงเทคระดับ ร้อยเหรียญเนี่ยอย่างเงี้ยบ่อยนะครับก็คือคือราคาไม่ได้ขึ้นปื้ดมานี่นี่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับนะ นะสองพันเอ่อสองพันสิบเอ็ด นะครับนี่คือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะฮะนะราคา ตอนที่ระหว่างทางที่เขาขึ้นมาเขาก็มี take บ้างนะครับมี take นะฮะมี take มี take แบบหลายครั้งในระหว่างนี่นี่ละกราฟรายเดือนนะนะครับระหว่างทางนี่มีมีแรงที่ take เยอะนะครับ แล้วราคาก็ยังแบบคือก็ยังเหมือนกับไหลขึ้นไปได้อยู่นะฮะยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้หยุดนะครับยังขยับขึ้นได้เพราะฉะนั้น ต้องบอกว่าราคาจะย่อเนี่ยแรง take ต้องมากกว่า ระดับแบบสองร้อยเหรียญขึ้นไปนะครับที่ที่เราเช็คมานะก็คือเราอ้างอิงจากของ ข้อมูลเดิมก่อนก็แล้วกันนะที่เคยเกิดขึ้น เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยเดี๋ยวผมเอามาให้ดูว่ามันต้อง take ระดับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ต้อง take ระดับนี้นะฮะ นะครับ เนี่ยตอนที่เราเจอเนี่ยตอนนี้ระดับ เจ็ดสิบแปดสิบ เหรียญเนี่ยมันเหมือนกับแค่ตรงนี้เองอ่ะเนี่ยมันยังขึ้นขึ้นอย่างเงี้ยคล้ายๆของเราตอนนี้ขึ้นอย่างนี้เลยแล้วก็โดน take ย่อลงมาแต่ยังต้องระวังการที่เขาจะปรับขึ้นไปอีกนะครับ ต้องระวังที่การที่เขาจะปรับขึ้นไปอีกถ้าแรง take ระดับตรงนี้ระดับแบบสองร้อยเหรียญอย่างเงี้ยนะคะ การ rebound ก็ยัง rebound อีกนะแต่ rebound ขึ้นไปแล้วไม่มี
อือฮึ
high อ่ะคือหมายถึงว่าต้องบอกว่าไม่ไงดีมันไม่สามารถจะไปยืนได้แล้วอะไรเงี้ยฮะราคา ราคาจะปรับตัวลงย่อลงมาแรงๆแต่ตอนนี้ณณปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังไม่ได้เห็นแบบสัญญาณเอ่อที่จะ ที่จะแบบขายระดับสองร้อยเหรียญเลย นะครับก็ยังแบบย่อลงมาแล้วก็ยังมีคนรับอยู่เลยนะเพราะฉะนั้นก็ยังผมก็ยังมองว่าราคานี้น่าจะยังแบบ มองเองเลยว่าไป สองพัน <laughs> คือคิดว่าน่าจะยังกลับขึ้นไปอีกนะครับกลับขึ้นไปอีกแต่ว่าตอนที่ระดับ สองพัน อะไรพวกนี้ มันถามว่ามันควรไล่ซื้อหรือเปล่า การการซื้อทุกครั้งก็ยังคงต้องตั้ง stop loss อยู่นะฮะอย่างวันนี้ stop loss เนี่ย คือกรอบการการเทรดณปัจจุบันตอนนี้นะครับมาวิ่งแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับก็คือข้างบนตอนนี้เข้า sideway แล้วนะ นะครับข้างบนประมาณเจ็ดสิบนะครับข้างล่างเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณสี่สิบนะฮะวิ่งนะกรอบวันนี้วิ่งประมาณ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์นะของวันนี้นะครับข้างบนเนี่ยหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะครับวิ่งประมาณนี้เดี๋ยวนี้วิ่งสามสิบเหรียญนี่วิ่งแป๊บเดียว
อือฮึ
ยี่สิบ สามสิบเหรียญห้าสิบเหรียญนี่คือไวมากนะฮะแบบแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาจะเล่นกรอบนี้ถ้าอาจจะก็อาจจะเทรดโดยการรอซื้อตามตามกรอบนี้นะฮะ นะครับถ้าซื้อแล้วเนี่ยถ้าหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำว่าควร stop loss นะครับตอนนี้ตอนที่ราคาลงมาเมื่อวานนี้ ลงมาปึ้งลงมาแถวๆ มันเหมือนมันลงมายอดเดิมอ่ะที่เคยเบรกไปนะครับแล้วมันถึงได้
ใช่ครับ
rebound กลับนึกออกไหมฮะคือราคาเนี่ยมันเคยขึ้นไป หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ใช่ป่ะ นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะตอนนี้ก็เหมือนกับเป็นเส้นแบบ trend up trend อย่างเงี้ย up แบบ breakout ขึ้นไปนะพอ
อือฮึ
breakout ปุ๊บมันมีย่อบ้างแต่มันย่อมาลงมาที่ high ของ high เดิมนะครับแล้วมันก็ rebound กลับคือเป็นผมยังกลัวมันจะเป็นลักษณะแบบ sideway up อยู่แต่ระหว่างทางที่มันจะขึ้นต่อไปเนี่ย แน่นอนว่าทุกคนมีกำไรหมดแล้วนะครับคือพร้อมที่จะขายได้ทุกราคามันจะมันจะต้องมีพวกพวกขายเนี่ย
อือฮึ
คือขึ้นไปจะต้องมี take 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 อย่างเงี้ยนะครับคือคงไม่ผมคิดว่าคงไม่ได้ขึ้นแบบรัวๆรวดๆมาเหมือนเหมือนเหมือนก่อนหน้านี้นะก็ต้องระวังนะครับเวลาถ้าจะเทรดเนี่ยช่วงต่อไปผมคิดว่า รอจังหวะนะครับให้มีการย่อตัวราคาของราคาลงมาปุ๊บแล้วเข้าไปซื้อเก็งกำไรนะตั้ง stop loss ไว้นะครับ นะคือคือมันจะต้องมีไม้หนึ่งอ่ะเราเล่นทางซื้อมันจะถูกไปเรื่อยๆแต่มันจะมีไม้หนึ่งที่ มันแบบ
ที่ผิดเพราะว่าราคามันหลุด
มันหลุดแหละมันมันผิด นะครับมันจะเป็นผิด
ซึ่งจริงๆมันน่าจะคุ้มอยู่พอสมควรนะครับ
คุ้มมาก ครับนะฮะคุ้มมากผมว่าถ้าใครติดตามเราอ่ะ ผมว่าได้เยอะมากแล้วอ่ะคือมันมันเราเล่นกันอย่างซื้อมาตลอดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ ยังไม่ได้แบบม้วนลงแบบจริงจังเลยนะคือขึ้นมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าติดติด stop loss เนี่ย มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ละนิดเดียวนะครับในขณะที่ upside ข้างบนก็ยังมีได้อยู่อะไรเงี้ยนะ
คือทีนี้จะเห็นว่าที่คุณการวางตัว stop ไว้เนี่ยมันจะค่อนข้างลึกกว่าปกติ
อ่าผมห่างนะอืม
เนอะจากสี่สิบลงมายี่สิบก็คือประมาณยี่สิบเหรียญนะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย นักลงทุนที่เข้าไปเทรดเนี่ยอาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องลด position ลง
อืม
นะครับเพื่อให้ความเสี่ยงเนี่ยมันอยู่ในจุดที่เราเองก็รับได้ในขณะที่ stop มันค่อนข้างกว้างเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่ทำได้คือลด
ครับ
position ลง
อืมครับ
ซึ่งซึ่งเหมาะค่อนข้างเหมาะนะครับในสถานการณ์แบบนี้เพราะว่าราคาขยับทีนึงเนี่ยสี่ห้าสิบเหรียญเนี่ย
อืม
ถ้าเราไม่มีจุดพวกนี้เลยเนี่ยมันจะมีความน่ากลัวเช่นเมื่อวานนะครับ
ครับ
ราคาหลุดจาก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเนี่ย
อืม อืม
ลงมา หนึ่งพันเก้าร้อยหก เนี่ยคำถามคือถ้าสมมติว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะ
อืม
เราต้องตอบตัวเองว่าคุณยังสามารถที่จะทนอยู่ได้หรือเปล่าเพราะแปดสิบเหรียญลงมาเนี่ยณจุด หนึ่งพันเก้าร้อยหก ก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะเป็นจุดต่ำสุด
อืม
อันนี้คือเรารู้เพราะว่ามันผ่านมาแล้วนะแต่ณณจุดที่มัน
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยหก อ่ะ คุณจะรู้ได้ไงว่ามันจะไม่ลงต่ออีก
อืม
เนาะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วเราจะทำใจได้จริงๆหรอคือลงมาแปดสิบเหรียญหรอนะเว้ย
<laughs> นะครับอืม
เยอะนะเพราะฉะนั้นในสถานการณ์จริงอ่ะ เราไม่น่าจะ control เรื่องพวกนี้ไหวเพราะมันสวิงมากเกินไปเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่ทำได้คือเราจำเป็นต้อง
อืม
limit ความเสี่ยง ในในการเข้าซื้อเพราะว่าต้องบอกว่าการเทรดในช่วงนี้เนี่ยความเสี่ยงค่อนข้างเยอะนะเพราะราคามันผันผวนค่อนข้างมาก
เยอะเยอะ อืมผันผวนนะครับ
คืออย่างที่บอกเนี่ยมันแตกต่างจาก เดิมที่ผ่านมาหมดแล้วมันจะมาใช้วิธีการเทรดเดียวกันไม่ได้อีกต่อไปเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคิดว่า
อืม อืม ครับ
เฮ้ยราคาขึ้นงั้นก็ ทุ่มซื้อไปเลยอะไรแบบเนี้ย
อืม
ทีเนี้ยมันขึ้นเนี่ยแต่มันไม่ได้ขึ้นในแบบที่เราคิด
อืม
คือขึ้นจริงแหละแต่มันมีการย่อลงมาระหว่างทางเช่นเมื่อวานเนี่ย
อืมอืม
ลงมาแปดสิบเหรียญเนี่ยถ้าคุณถือเยอะๆเนี่ยผมเชื่อขนมกินได้เลยว่าไม่มีทางทนได้
อืม
นะครับดีไม่ดีออกไปแล้วคือ stop ออกไป
อืม อืม
เราก็ไม่กล้าเข้ามาใหม่อีก
อืมอืม
แล้วสุดท้ายเนี่ยราคาเนี่ยขึ้นจาก หนึ่งพันเก้าร้อยหก มาตอนนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แล้ว มันทำให้หาจุดเข้าใหม่ก็ไม่ได้
อืม อืมนะครับ
รวนไปหมด
อื เพราะฉะนั้นตอนตอนนี้เวลาเราเทรดเนี่ยถ้าคิดอะไรไม่ออกเลยนะ มีการซื้อไปอ่ะ stop loss สักยี่สิบเหรียญนะอย่างน้อยคือคือต้อง คือผมไม่อยากให้
อย่างน้อยด้วยนะ
อย่างน้อยนะครับยี่สิบเหรียญนะตอนนั้นต้องต้อง stop ห่างๆเพราะว่ามันสวิงเยอะมากวันหนึ่งคือตอนนี้ไม่อยากอย่างหนึ่งอ่ะอยากให้เล่นคือผมไม่เอาเป็นว่าผม bias ฝั่งซื้ออยู่เหมือนเดิมแต่ว่าผมจะไม่กลัวเวลามันตลาดมันวกกลับเอางี้ก็แล้วกันคือเดี๋ยวมันจะมีชุดหนึ่งเนี่ยมันต้องมีวกกลับแน่แหละ นะครับที่มันจะจบแล้วเทรนนี้แต่ว่าพอดีตอนนี้ยังไม่เห็นสัญญาณนั้นก็เลยต้องให้ใช้ใช้ stop loss เนี่ยเป็นตัวป้องกัน เล่นตามเทรนเข้าไปก่อนนะฮะและเดี๋ยวเมื่อมันม้วนกลับเมื่อไหร่นะครับเราก็น่าจะได้ไม่ต้องแบบ เขาเรียกว่า ตกเป็นเหยื่อของการติดติดดอยในครั้งนี้นะฮะเราเราเราเล่นเราเล่นหน้าซื้อเนี่ยมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คือคิดง่ายๆว่าถ้าใช้วิธีการนี้ครับ
อืม อืม
มันจะผิดแค่ครั้งเดียวคือครั้งสุดท้ายคือที่เทรนด์เนี่ยมันเปลี่ยนจากขึ้นเป็นลง
ผิดครั้งอ่าผิดครั้งเดียว อืมนะครับ
อันนั้นก็จะเป็นชุดที่คุณจะขาดทุนจริงๆแต่ระหว่างทางเนี่ยคือ
อ่า
มันลากมาไกลมากแล้วอะคือกำไรที่ได้เนี่ยมันสามารถ
อืม
cover ไอชุดไอชุดสุดท้ายที่ขาดทุนเนี่ยหลายรอบได้เลยอะ
ครับ อืมนะฮะไม่ก็ไม่ไม่ต้องกลัวมากเมื่อปีเมื่อปีสองพันเก้าร้อยยี่สิบเอ้ยโทษทีปีสองพันสิบเอ็ดนะครับตอนที่ขึ้นไป
ปีสองพันสิบเอ็ด
หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เนี่ยขึ้น ชนข้างบนเนี่ยนะครับหลายรอบนะครับ วิ่งกรอบที่จะชนเนี่ยเกือบสองร้อยเหรียญนะฮะหมายความว่า หมายความว่าถ้าคุณไม่ถ้าคุณไม่มี stop loss นะคุณเทรดฝั่งขึ้นเนี่ยตอนที่มันช่วงที่มัน take profit อะแรงๆเนี่ยระวังจะโดนสองร้อยเหรียญคือมันจะ
ยาก
take เป็นระดับระดับร้อยเหรียญเลยนะตอนนี้ถ้าช่วง take ของเขาอะเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นหน้าซื้อเล่นไปเรื่อยๆครับ นะและเวลามันเวลามัน take เนี่ยเราก็จะเหมือน stop แค่ยี่สิบเหรียญประมาณนั้นอย่าไปโดนแบบหลักร้อยหรือหลักเออสองร้อยเหรียญนะฮะนะครับคือตอนนี้ผมยังไม่เห็นสัญญาณที่จะวกกลับนะครับยังไม่เห็นสัญญาณเขาเรียกว่า divergence นะที่ผมรอคอยอยู่สำหรับการขายเนี่ยยังไม่มีมีแต่สัญญาณ overbought นะคือขึ้นสูงมากแต่ยังแต่ยังไม่มี divergence ที่เป็นที่จะ bearish divergence ที่ทำให้ราคาเนี่ยเกิดการม้วนกลับลงยังไม่เห็นนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เล่นเล่นเหมือนกับเล่นฝั่งซื้อไปก่อน
คือยังไม่ต้องกังวลมากขนาดนั้น
ยังไม่ต้องรีบกังวลอ่า
คือสัญญาณทางเทคนิคต่างๆเนี่ยมันอาจจะต้องระมัดระวังอย่าง
อืม
overbought คือมันจะลงแล้วใช่ไหมคือมันซื้อมากเกินไปแต่ว่าความเป็นจริงมันเป็นแค่
อืม
สัญญาณเตือนเฉยๆว่ามันมีการซื้อมากเกินไปแต่ไม่ได้หมายความว่าจะลงนะมันก็ยังสามารถซื้อมากเกินไปมากเกินไปแล้วก็มากเกินไปต่อได้
อืม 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 ใช่ใช่
นั่นหมายความว่าราคาเนี่ยสามารถขึ้นไปได้อีก
ใช่
นะครับตรงนี้ก็อาจจะต้องต้องระมัดระวัง
อืม อืมเวลาเราใช้ indicator อืมต้องต้องเข้าใจตัว
พอสมควร
indicator ด้วยนะฮะ
คือมันเริ่มเป็นมวลชนมากขึ้นแล้วคือตอนนี้
อืม
ทุกอย่างเนี่ยคือ support ไปในทางบวก
อืม
คือไม่ว่าจะเป็นในเชิงข่าวเชิงกราฟเชิงราคาอะไรพวกนี้
อืม
คือมันเข้ามา support หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงจำเป็นต้อง
อืม
bias ฝั่งซื้อแต่การเข้าซื้อเนี่ย มันมีวิธีการที่ หลากหลายเพราะฉะนั้นคุณจำเป็นที่จะต้อง
อืม
ดูให้ดีว่าใช้วิธีการไหนแล้วก็จะสามารถป้องกันความเสี่ยงได้ยังไง เช่น
อืม
follow buy เลยได้ไหม
อืม
คือบางทีเนี่ยมันสูงมากแล้วนะ
อืม
เหมือนสัปดาห์ที่แล้วเราก็พูดเรื่องนี้เนาะ มันสูงมากแล้วแต่ว่าก็ถ้าอยากซื้ออ่ะมันก็จำเป็นต้องซื้อแต่คุณต้องลด
<chuckles> อืม
position ลงแล้วก็พยายาม limit ความเสี่ยงก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ครับอืม
เป็นแต่เออต้องบอกว่าซื้อตรงเนี้ย มันก็ มันก็มีความเสี่ยงอยู่พอสมควรนะแต่เราไม่อยากจะไปบอกว่าณราคาตรงเนี้ยมันแพงเกินไปแล้วหรือสูงเกินไปแล้วเพราะว่า
อืม อืม
พันแปดร้อย ก็เคยบอกว่าแพงไปแล้วมันก็ยังมี
<chuckles>
หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย
อืม
ว่าแพงไปแล้วก็ยังมีเกือบ สองพัน
อืม
เพราะฉะนั้นจุดทุกๆราคามันไม่มีคำว่าสูงเกินไปหรอกเพราะว่ามันอาจจะมีสูงกว่านี้ได้อีก
อืม
เราก็อาจจะต้องต้องระมัดระวังเรื่องพวกนี้แล้วก็ข่าวต่างๆเนี่ยก็โอ้โหเข้ามาสนับสนุนกันมากมายก่ายกอง
เออคืนนี้มีอะไรไหมครับ
โดยเฉพาะคืนนี้ด้วยเฟดนะครับก็จะประชุม
อืม อืม
ก็ประชุมเฟดนั่นแหละจริงๆเนี่ยเขาประชุมกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละก็จะเสร็จสิ้นวันนี้ก็คือตีหนึ่งเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าเฮ้ย
อืม
จะมีการเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยไหมซึ่ง คือตอนนี้ตามโพลก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือคิดว่าน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม
อืมอ๋อโอเคไม่คง
ก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคิดว่าน่าจะเหมือนเดิม
อืม
นะครับแล้วก็ สิ่งที่ เรา ให้ข้อสังเกตคือทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยแต่สิ่งที่น่าสนใจสำหรับเราเองเนี่ยก็คือสัญญาณ
อืม
เพราะวันนี้คือประธานเฟดเนี่ย
อืมใช่ต้องต้องมาดูในด้วย
เขาก็จะมีการ แถลงการด้วย
อืม
เราก็อาจจะต้องฟังแถลงการนั้นว่ามันมีสัญญาณอะไรเกี่ยวกับนโยบายการเงินอื่นๆหรือไม่อย่างไร
อืม อืมอืมใช่
แต่โดยโดยหลักเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วแล้วก็ ตัวพาวเวลเองเนี่ยเขาก็มีการ ยืนยันครั้งแล้วครั้งเล่าแหละว่าเขาจะไม่ใช้นโยบายอัตราดอกเบี้ยติดลบ
อืม
กับสหรัฐเลยนะครับอย่างน้อยอีกหลายปีข้างหน้าเพราะว่าเขามองว่าเฮ้ยถ้าใช้อัตราดอกเบี้ยติดลบเนี่ยมันกระทบ ภาคเศรษฐกิจจริงอ่ะ
อืม
เอออัตราดอกเบี้ยติดลบคือแน่นอนคือ sector แรกที่มาคือพวกแบงก์
อืมอืม
มันโดนแน่
ได้ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้เขาก็เลยคิดว่า อเมริกาเนี่ยอาจจะยัง ไม่ใช่ timing ที่เหมาะสมที่จะใช้พวกนั้นแล้วก็ยังไม่จำเป็นในในขณะนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราดอกเบี้ยมันมันถึงไม่ได้ค่อยเป็นกระแสในช่วงนี้
อืม อืม
นะครับแต่กระแสที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเฮ้ยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย มันจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกซึ่งตรงนี้อาจจะต้องติดตามในในช่วงคืนนี้
อืม ดูเขาจะแก้ปัญหาปัญหายังไงบ้างนะ
นะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็เป็นอีกวันสำคัญนะครับที่ อเมริกาเนี่ย จะมีการเปิดเผยการคาดการณ์ตัวเลข จี ดี พี เป็น quarter สองซึ่งเป็น
อืม
quarter สำหรับโควิดโดยเฉพาะเลยถ้าเราจำได้เลยคือ
ควอเตอร์หนักเลย อืม
มันก็คือเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกใช่ไหมก็คือเป็น
อืม
timing ที่โควิดอยู่ในนี้เต็มๆเลย
ดูดีว่าจะลบขนาดไหน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คาดการณ์มาแล้วว่าลบประมาณสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม อืม อืมโหเยอะมาก
นะครับสำหรับ quarter สองซึ่งหนักมาก
หนักมาก
หนักมากๆจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ทรายต่างๆเนี่ยมันยัง support ให้ตัวราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นไปได้อีก นะครับมันก็เลยทำให้เราจำเป็นต้อง bias การเข้าซื้อ
อืม
ส่วนการเข้าซื้อก็อย่างที่คุณกันบอกครับคือสามารถรอแถวๆสี่สิบไปเลยก็คัดยี่สิบก็ไปคำนวณเอาว่าขาดทุนยี่สิบเหรียญควรจะวาง position เท่าไหร่
อืม
ในความเสี่ยงที่เรารับได้หรือถ้าอยากจะ
อืม
follow คือ คือ จะห้ามฟ้าห้ามฝนก็ห้ามไม่ได้นะ <laughs> ก็ทำได้คือเราก็ไม่ได้คือเราก็ไม่ได้บอกว่าเอ้ยมันไม่ควรแต่ว่าคือคุณต้องรู้ว่าวันนี้คุณเข้าซื้อตรงนี้มันเป็นต้นทุนที่สูงกว่าทุกคนในตลาดที่ถือทองคำมาแล้ว
อืม
เพราะมันเป็นจุดสูงสูงเกือบสุดถูกปะเพราะฉะนั้นตรงนี้
อืม
มันพร้อมจะถูกขายตลอดเวลา คุณก็จำเป็นที่จะต้อง limit ความเสี่ยงแล้วก็จำเป็นต้องติดตามราคาอย่างใกล้ชิด
อืม อืม
ต้องบอกแบบนี้เลยเพราะว่าบางทีออกไปกินข้าวเพื่อนแค่สองชั่วโมงเนี่ยกลับมาอ้าวราคามันเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
มันก็อาจจะทำอะไรไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต้องระมัดระวังให้ดี
อืม
นะครับมี มีคนบอกว่า สามหมื่น มาแน่
สามหมื่น
อันนี้ก็จริงๆเนี่ย
ก็จะใกล้มากเลยนะครับเก้าห้า
เออคือมีความเป็นไปได้อุ้ยโทษครับมีความเป็นไปได้สูงมากที่ราคาจะเข้าใกล้
อืม
สามหมื่น
อืม
คือตอนนี้ คนเขาไม่ได้มองที่ สองพัน แล้วหรือว่าเหมือนถ้าเราไปรีวิวบทวิเคราะห์ต่างประเทศหรือคนที่มีชื่อเสียงต่างๆเนี่ย ผมเห็นบางบางที่นะให้ถึง ห้าพัน เลยนะ
อืมโอ้
ห้าพันเหรียญ
ห้าพันเหรียญนี่รวยแย่เลย
ซึ่งกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ตอนราคา หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย เขาก็ให้ target ไว้ สามพันสี่พัน
อืม อืม
เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขพวกนี้รู้ไว้ใช่ว่านะครับแต่ว่ามันเอามาใช้จริงอะไรมากไม่ค่อยได้หรอกแต่
อืม อืม
สามหมื่น เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากเพราะมันใกล้แล้วถูกป่ะแต่จาก
อืมมันไกลมาก
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ตรงนี้เนี่ยไปถึง ห้าพัน เนี่ยมันยังห่างไกลอยู่พอสมควรไกลเลยแหละไกลจนผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่อาจจะไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะรู้
อืม อืม
ก็เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันก็ คือเอา สองพัน ตรงนี้ก่อนแล้วกันให้มันผ่านไปได้ก่อนเราค่อยว่ากัน
อืม
นะครับว่ามันจะขึ้นมาเท่าไหร่อะไรยังไงหรือหรือผมเห็นบาง เออถ้าราคาไทยบางที่เขาก็ ให้ไปถึง ห้าหมื่น ก็มีนะ
โอ้สุดยอดช่วงนี้เริ่มให้ราคาเยอะนี่เริ่มน่ากลัวละ
ก็ จริงๆก็รู้ไว้ใช่ว่าครับแต่ว่าหลักการจริงๆเนี่ยคุณจำเป็นต้องรู้ว่าเอ่อพอร์ตพอร์ตของเราเนี่ยคือเป็นยังไงทนรับอะไรได้แค่ไหนคืออย่าไปซีเรียสกับตัวราคาว่าจะต้องไปเท่านั้นเท่านี้เออเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือจริงๆเราไม่สามารถบังคับตลาดให้เป็นไปอย่างที่เราคิดได้เนอะ
อืม
คือตลาดจะเป็นคนเฉลยเองคือเรา follow ตามตลาดดีที่สุดนะครับเหมือนบางคนจะพยายามบอกว่าเอ้ย เทรดด้วยวิธีการนั้นนี้ชนะตลาดเอาจริงๆคือมันไม่มีใครสามารถชนะตลาดได้อะ
อืม
เนอะเพราะตลาดเป็นผู้เฉลยเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เราทำได้คือเราก็ตามตลาดไป
อืม
คือถ้ามันขึ้นเราก็ถือซื้อ แค่นั้นเอง
ช่วงนี้ตอนถ้าเป็นเมื่อก่อนนู้นสองหมื่นเจ็ดนี่เออ แล้วมีคนซื้อไปอ่ะก็ ตอนย่อลงไปแบบหมื่นแปดอะไรนี่ก็เสียใจนะตอนนี้ขึ้นมาแล้วคือก็ <laughs> มีลูกค้าถามเหมือนกันว่าซื้อตอนนี้สองหมื่นเก้าแล้วคือซื้อสองหมื่นเก้าจะติดดอยไหมอะไรเงี้ย
ก็ หลุดดอย
ก็ ก็ต้องบอกว่าผมก็ยังไม่เห็นแรงขายมากนะก็ก็คิดว่าคงจะต้องแบบ
แต่คือซื้อช่วงนี้ครับมันต้องบอกว่ามันต้องเป็นเป็นลักษณะของการเก็งกำไร
เนี่ยเออ เก็งกำไรอ่ะเออ
มันไม่ใช่แบบ อ๋อพี่เราถือทองคำแล้วนะอะไรเงี้ยคือณจุดพวกเนี้ยมันเป็นจุดที่สูงเกินไปสำหรับการสะสมทองคำในระยะยาว
<laughs>
คืออย่างน้อยเนี่ย คุณจำเป็นต้องรอให้ราคาเนี่ยมันย่อลงก่อนอย่างเมื่อวานเนี่ยลงมาแปดสิบเหรียญ ผมก็ไม่คิดว่าเราควรจะซื้อแถวแถว พันเก้าร้อย
อืม
สองพัน อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะดูแพงไปนิดนึง
อืม
นะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นคนละเรื่องกับการเก็งกำไรนะคือการเก็งกำไรคือเราไม่สนใจว่าราคาจะอยู่ณจุดไหน เพราะเราเก็งถูกป่ะมันสั้นๆอ่ะเดี๋ยวเราก็ออกแล้วแต่ถ้าถือยาวไปเลยเนี่ย
อืม อืม
มันค่อนข้าง คือสำหรับผมเนี่ยคิดว่ามันค่อนข้างสูงไป
อืมสูงอยู่สูง
สำหรับการถือระยะยาวๆแล้วข้อสังเกตหนึ่งก็คือ ตอนนี้ดอลลาร์อ่อนมากเลย
อืมอืม
คือ dollar index เนี่ยอ่อนมาก
อืม
คือตลาดหุ้นเนี่ย ไม่ขึ้นแต่ก็ไม่ลง
อืม
แต่ตัวที่มาจริงๆเนี่ยคือทองคำเห็นปะพวกทองคำพวก
อืม
silver
อืม
พวกคริปโตเคอเรนซีอะไรเงี้ยเริ่มมีข่าวถ้าอ่านพวกบิตคอยมาคือเหรียญต่างๆอะไรเงี้ยเริ่มมา
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องจับตาดูนะครับว่าเงินเนี่ยมันจะไหลเข้าสู่ สินทรัพย์เหล่านี้ต่อไปหรือเปล่าเพราะตัวหุ้นเองเนี่ยมันก็เริ่มชะลอแล้ว
อืม อืม
นะ
มันฉลับก็เดี๋ยวต้องต้องติดตามว่าวัคซีนจะได้หรือเปล่าหรืออะไรด้วย
คงน่าจะอีกพอสมควรเลยอะ
อืมน่าใช้เวลา
คือถึงแม้ว่าจะเริ่มมีข่าวว่าเฮ้ยจะเริ่มเอาไปทดลองกับนู่นนั่นนี่อะไรแต่กว่าจะแบบคือ
อืม
final จริงๆว่าเนี่ยเข็มเนี้ยรักษาได้มันก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาอยู่พอสมควร
ใช้เวลา
และในขณะเดียวกันเนี่ยทางฝั่งอเมริกาเนี่ยยังโอ้โหยังลุกลามอยู่เลยอะค
อืม
ื อยังเอารัฐนู้นมารัฐนี้ก็มา อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ เข้ามา support ทองคำโดยตรง
อืม
คือจีนกับสหรัฐเองก็ยังทะเลาะ เบาะแว้งกันอยู่เลยอะไรเงี้ยแล้วก็คุณต้องไม่ลืมว่าคือตอนนี้กำลังเข้าใกล้การเลือกตั้ง
อืมใช่สหรัฐอเมริกาด้วย
ของฝั่งสหรัฐแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยทรัมป์เองเนี่ยจำเป็นต้องทำทุกอย่าง
อืม
เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยถ้าเลือกผมเนี่ย คือผมก็จะดูแลพวกคุณก็คือ American First แบบที่เขาเคย
อืม
หาเสียงเอาไว้นะครับแล้วเราก็เชื่อว่าเขาจะทำอย่างนั้นต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยจีนน่าจะเป็นเป้าหมาย
อืม
หลักคือเป็นเชิงสัญลักษณ์เลยอะที่ทำให้ทุกคนมองมาก็จะเห็นว่าเนี่ย เป็นผลงานที่ทรัมป์กำลังทำเพื่อประชาชน
อืม
นะครับชาวอเมริกันว่าเนี่ยเออเราได้ทำเพื่อพวกคุณแล้วอะไรเงี้ย
อืม ก็จะมีปัญหากับจีนก็เป็นบวกกับทองได้เหมือนกัน
อืม ซึ่งคือประเด็นเหล่านี้มันเออมันจะยิ่งทำให้ตัวทองคำเนี่ยมันดูโดดเด่นขึ้นมา
อืม อืม
นะครับซึ่งต้นๆนะรู้สึกพฤศจิกาต้นๆนะก็จะเริ่ม เลือกตั้งแล้วซึ่งนี่เดือนเจ็ดกำลังจะหมดแล้ว
อืม ก็ใกล้แล้ว
ก็อีกไม่กี่เดือนเพราะฉะนั้นเราคิดว่าทรัมป์เองเนี่ยน่าจะ action อะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้
อื
ซึ่งอันเนี้ยคือน่าจะสนุกเพราะว่าคาดการณ์อะไรไม่ค่อยได้เลยสำหรับสำหรับประธานาธิบดีคนนี้นะครับ
ครับก็โอเคงั้นเดี๋ยวก็ก็ทิ้งท้ายไว้เนาะ ยังก็เน้นการเทรดแบบต้องก็ต้องรอย่อนะฮะแล้วเข้าซื้อนะครับแล้วก็ตั้ง stop loss ไว้สักผมว่าตั้งยี่สิบเหรียญอย่างต่ำนะครับแล้วก็ลงอืมอืม
คือจริงๆเนื่องจากราคามัน ทะลุคือมันทำ
อืม
all time high ไปแล้วอะการหาแนวต้านถ้าถัดไปเนี่ยมันจะเริ่มยากแล้ว
อืม มันจะยากกว่าของเดิม
คือตลาดเนี่ยมันจะเริ่มไหล
อืม
คือไปตามความโลภและความกลัวแล้วมันจะไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นต้องหาจุดสำคัญสำคัญเนอะซึ่ง
อืมอืม
หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ
อืม
เนี่ยก็น่าสนใจเพราะเคยเป็นจุดสูงสุดเดิมมาก่อน
อืมครับอืม
นะครับถึงแม้ว่าเมื่อวานมันจะลงมาแถวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยหก
อืม
ซึ่งจริงๆตัวเลขกลมๆก็ หนึ่งพันเก้าร้อย มันก็เป็นแนวรับสำคัญอีกชุดหนึ่งเออแต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันยังถือว่าห่างจากราคาตรงนี้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็ดูแถวๆสี่สิบไปก่อนแบบสั้นๆแต่ถ้าราคาแบบทิ่มๆไหลๆเทๆลงมาเนี่ยก็อาจจะชะลอไปก่อนก็ได้นะ
อืม อืม อืมอืม
เพราะว่าสำคัญจริงก็คือช่วงคืนนี้ด้วย
ช่วงคืนด้วยเดี๋ยวน่าจะเหวี่ยงนะครับมันมันมันก็หาเรื่องให้เหวี่ยงละนะ
นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะสำคัญ จี ดี พี จำเป็นเลยนะที่จะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะว่าเฮ้ยลบสามสี่นี่คือ
อืม อืม
โอ้โหถ้าเป็นเรานี่หน้ามืดเลยนะ
เยอะ <laughs> เนี่ยมัน
นะครับ
พอเราจะลบแบบ หนัก
อันนี้ก็อาจจะต้องติดตามดูว่า
หนักขนาดไหน อืม
มันจะส่งผลกระทบเชิงบวกกับตัวราคาทองของเราเนี่ยยังไง
มากขนาดไหน
นะครับก็ประมาณนี้เนอะสำหรับสัปดาห์นี้
อืม โอเคครับก็
นะครับ
สู้ๆฮะลงทุนด้วยความ <laughs> ระมัดระวังนะแล้วเดี๋ยวมาดูสัปดาห์หน้ากันว่าจะแบบไปแตะ สองพัน ได้หรือเปล่านะครับครับอาทิตย์แล้วพันแปดอันนี้พันเก้าอาทิตย์หน้าจะ สองพันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มาดู
ก็ใกล้มากแล้วจริงๆเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะถึงนะ
กันอีกที อืม
ขึ้นมา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด แล้ว
เออ
คือสุดท้ายคือไม่ไหวคือราคาไหลลงมาก่อนแต่ว่าการลงมาเนี่ยเราจะเห็นแรงซื้อโคตรหนาเลย
อืมนะ
คือดันกลับขึ้นไปอย่างรวดเร็วเลย
อืม
นะครับก็อาจจะต้องรอลุ้นอีกสักทีหนึ่งหรือจริงๆเนี่ยอาจจะอีกหลายทีคือถ้าราคามันไม่สามารถทะลุขึ้นไปแล้วคือมันไม่ลงมาเลยเนี่ยอาจจะเข้าไซด์เวย์เพื่อรอ
อืม อืม
นะครับ ประมาณนั้น
ครับโอเคได้ครับงั้นก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะสัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้าเนอะ
ครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ